เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 34 นะคะ In one semester, Doug and Laura spend a combined 250 hours in the tutoring lab. If Doug spent 40 more hours in the lab than Laura did, how many hours did Laura spend in the lab? โอเค ก็คืออ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ คุณดีกับคุณ L นะคะ Doug และ Laura นะ ใช้เวลานะคะ 250 ใช้เวลานะ รวมกันนะคะ เอาเวลาของทั้งสองคู่เนี่ยมารวมกัน ได้ 250 ชั่วโมงนะคะ ใน tutoring lab เนาะ แล้วก็เขาบอกว่า คนนี้นะคะ คุณดีนะคะ spend 40 hours more hours than Laura นะคะ แล้วเขาถามว่า Laura เนี่ย how many hour เนาะ Laura spend in the lab how many hour Laura ใช้เวลานะคะใน lab ไปกี่ชั่วโมงเนาะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ เวลาของ D บวก L เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 250 เนาะ แล้วเขาก็บอกว่า D ใช้เวลามากกว่า L D ใช้เวลามากกว่า L 40 ชั่วโมง แสดงว่า D ลบ L ได้ 40 นั่นเอง พอเก็ตไหมคะ ตรงนี้ทุกคนได้ไหมเอ่ย เสร็จปุ๊บ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เราอยากรู้ค่า เราอยากรู้ L เนาะ เราก็อาจจะแก้ D แล้วค่อยมาแก้ L หรือว่าแก้สมการ L ไปเลยก็ได้นะคะ โดยการที่เอา 2 สมการนี้มาทำอะไรกันดีคะ มาลบกันนะคะ เราก็จะได้ว่า โอเค D บวก L นะคะ อันแรกลบ D ลบ L เท่ากับ 250 ลบ 40 ซึ่งก็คือ D บวก L ลบ D นะคะ บวกอีก L หนึ่งเนาะ เพราะว่ากระจายลบเข้าไปนะคะ ตรงนี้กระจายเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะ กระจายเข้าไป ได้ 210 เนาะ เพราะว่ามันลบกันแล้วเรียบร้อยเหลือ 210 D กับ D นี้นะคะ D กับลบ D เนาะ ตัดกันเนาะ ไม่เหลือนะคะ ก็เหลือแค่ 2L เท่ากับ 210 แสดงว่า L เท่ากับ 210 ส่วน 2 เนาะ อันนี้จะคิดในใจก็ได้นะคะ ก็ตัดเลยเนาะ 2 2 1 2 0 5 นะคะ L ได้ 105 เนาะ หรือว่าจะใช้คู่หูของเรานะคะ ในการช่วยเหลือเนาะ 210 หาร 2 ได้ 105 นะคะ เรียบร้อยเนาะ ข้อนี้ง่ายๆนะคะ แค่ ตรงนี้นะต้องตั้งสมการให้ถูกต้องนะ ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ เขาบอกว่าดักกับลอล่านะคะ ชื่ออะไรอะดูดักดัก <laughs> D กับ L นะคะ spend a combined 250 hours in the tutoring lab แสดงว่า D บวก L นะคะ combine กันเนาะก็คือเอามารวมกันได้ 250 โดยที่ D เนี่ยใช้เวลามากกว่า L นะ 40 ชั่วโมงด้วยกัน แสดงว่าอันเนี้ย D ลบ L เท่ากับ 40 นะคะ บางคนอาจจะมึนเอาแบบ D ไปเท่ากับ D แบบบวก 40 เท่ากับ L หรืออะไรอย่างเงี้ยจะผิดนะคะ ก็คือต้องเป็น D ลบ L เท่ากับ 40 หรือว่า D เท่ากับ L บวก 40 นะคะ แล้วเขาถามว่า L เนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องหา L เนาะ อยากได้ L นะคะ ต้องกำจัด D ทิ้งเนาะ ลบกันเลยค่ะ D บวก L ลบ D ลบ L นะคะ เท่ากับ 250 ลบ 40 ก็จะได้ว่า D บวก L ลบ D บวก L นะคะ กระจายลบเข้าไปเนาะ เท่ากับ 210 แสดงว่า 2L เท่ากับ 210 เนาะ L เท่ากับ 210หาร2นะคะ ใช้เจ้าเพื่อนยากของเรานะคะ เราก็จะได้ว่า L เท่ากับ 105 นั่นเอง ข้อนี้เรียบร้อยเลยนะคะ ข้อ 34 ก็ยังไม่ยากเลยนะ 100 105 นะคะ เรียบร้อยฝนแบบกลมกลิกนะคะ ใช้ได้ ค่ะ ข้อ 34 นะคะ สรุปคำตอบก็คือ ลอล่านะคะ ใช้เวลาไป 105 ชั่วโมงค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอฝึกก่อนนะ